ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 20 มีนาคม 2564 โดยใช้บุบครั้งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ พูดถึงอย่างมากที่ญี่ปุ่น 3 ทีมเจลีกจ่อจะคว้าตัวเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ โดยงานนี้มีการพูดถึงในโซเชียลมีเดียของญี่ปุ่นมาว่า 3 ทีมดังในศึกเจลีกกำลังเดินหน้าจะคว้าตัวเจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์แนวรุกทีมชาติไทยที่ฟอร์มตอนนี้กำลังร้อนแรงอยู่ในขณะนี้ไปร่วมทีมในช่วงตลาดเลกที่ 2 ของญี่ปุ่นนะฮะ หรือว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ถึงนี้ โดยเจ้าเท่ถือเป็นแข้งไทยที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างที่สุดเลยในฤดูกาลนี้ภายใต้ระบบฟุตบอลของทางญี่ปุ่นซึ่งมาซาดะอิชิอิตอนนี้เขาแอสซิสต์ไปแล้วถึง 13 แอสซิสต์รั้งอันดับที่ 1 ของไทยลีก โดยแฟนบอลญี่ปุ่นกำลังนะผมจับตามาว่าสุดท้ายแล้วเจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์คนนี้จะย้ายไปร่วมทีมใดโดย 3 ทีมดังกล่าวประกอบไปด้วยวีวาเรนนางาซากิชิมิสึเอสเพาและก็ทีมล่าสุดอย่างคาชิมะแอตเลอร์นั่นเอง แต่ในว่างานนี้ท่านผู้ชมคิดว่าทางเจ้าเท่จะย้ายไปที่ทีมไหนแต่ส่วนตัวของผมคิดว่าน่าจะย้ายไปที่ทางแอตเลอร์นะฮะเพราะว่าทางอิชิอินั้นเขามีดีลอยู่ที่แอตเลอร์อยู่แล้วก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทางเจ้าเท่คนนี้จะสามารถย้ายไปที่เจลีกได้หรือไม่ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์เจ้าเท่เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์คนนี้กันด้วยครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ 3-0 ฆ่าไม่ตายซัปโปโรช็อกโดนโกเบพลิกแซงชนาธิปลงเล่นแค่ 62 นาที โดยงานนี้ที่ผมทางคอนซาเลซัปโปโรนะฮะสุดช็อกทั้งที่นำไปก่อนถึง 3-0 แล้วแต่สุดท้ายโดนลูกคึดของเหล่าขุนพลวิเซลโกเบที่สู้ตายในครึ่งหลังรัวสกอร์คืน 4 เมตรรวดแซงเอาชนะไป 4-3 โดยเจ้าเจของเรานั้นลงเล่นเป็นตัวจริงแต่โดนเปลี่ยนออกตั้งแต่นาทีที่ 62 นั่นเอง โดยกันที่เจ้าถิ่นคอนซาเลซัปโปโรนั้นของทางมิเฮโรเปโตวิชมีข่าวดีเมื่อได้ชนาธิปคนนี้กลับมาเป็นเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยที่กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงกันอีกครั้งโดยทำการรุกร่วมกับทางทาคุโร่คาเนโกะและก็อันเดอร์สันโลเปส ฝั่งทีมเยือนของทางวิเซลโกเบอาซึฮิโร่มิอุระไม่มีโทมัสแฟร์มาเล่นกองหลังทีมชาติเบลเยียมโดยแดนกลางก็จะมีโฮตารุยามากุจิกัปตันทีมบัญชาการเกมส่วนกองหน้าใช้3ประสานอาซาฮิมาซุยามะโนริอากิฟูจิโมโตะและก็เคียวโกะฟูรุฮาชิ โดยงานนี้เกมผ่านไปแค่ 15 นาทีคอนซานผมเป็นฝ่ายทำได้ดีกว่าอย่างชัดเจนโดยมีโอกาสจบสกอร์หลายครั้งจากทางทาคุโร่คาเนโกะโยชิอากิโคมาอิและก็คุนตะทานากะแต่บอลยังไม่ตรงเป้าเลยสักครั้งเดียว 30 นาทีต่อมาคาเนโกะตัวริมเส้นของเจ้าถิ่นตัดบอลเข้ากลางสนามจากด้านข้างด้านขวา ก่อนที่จะซัดเท้าซ้ายในข้างที่เขาถนัดนั้นแต่บอลก็ยังเหินข้ามคานออกไป ต่อมานาทีที่ 36 เป็นโอกาสของทางชนาธิปกันบ้าง เมื่อเจ้าตัวได้บอลตรงหน้ากรอบเขตโทษ และตัดสินใจยิงด้วยซ้ายทว่าบอลเรียดไม่ตรงกรอบซะอย่างนั้น แต่3นาทีต่อมาชนาคุงก็มาชวดมีชื่อทำสกอร์อีกครั้งนะฮะ เมื่อทางลูคัส เฟอร์นันเดสโยนบอลจากทางด้านขวา บอลเลยมาที่เสา2แล้วทว่าชนาธิปที่ยืนโล่งๆนั้น กลับยิงเหินข้ามคานไปอย่างน่าเสียดาย ก่อนจะหมดครึ่งแรกไม่กี่นาทีลูคัส เฟอร์นันเดสกระชากบอลเข้ามาถึงกรอบเขตโทษ และก็ไปโดนไดจูซาซากิดึงล้มลง ผู้ตัดสินไม่รอช้า ชี้ไปจุดโทษทันที พร้อมแจกใบเหลืองแอนเดอร์สันโลเปสรับหน้าที่สังหารไม่พลาดนะฮะซัดบอลเสียบเสาทางด้านขวา พาทางซัปโปโรขึ้นนำสมใจอยาก 1-0 เท่านั้นยังไม่พอจังหวะอย่างต่อเนื่องจากลูกฟรีคิกเมื่อทางอากิโตะฟุกุโมริ โดนทางเทซุชิ ยามาคาวะทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษอีกครั้ง ผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษลูกที่2แก่เจ้าถิ่นกันอีกครั้ง ให้ทางแอนเดอร์สันโลเปสรับหน้าที่อีกครั้งนะฮะ และก็ซัดด้วยซ้ายเข้าที่มุมเดิมพาทัพคอนซะทิ้งห่างไปเป็น 2-0 ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนาทีที่ 8 และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ มาเริ่มกันต่อที่ครึ่งหลังได้แค่ไม่กี่วินาทีซัปโปโรนั้นก็บวกสกอร์ที่ 3 จากจังหวะที่ทางลูคัส เฟอร์นันเดสปาดบอลมาที่หน้าปากประตูให้กับทางแอนเดอร์สันโลเปสวิ่งเข้ามายิงซัดจ่อแบบไม่พลาดนะฮะส่งให้เจ้าถิ่นฉีกหนีไปเป็น 3-0 ในช่วงนาทีที่ 46 และก็เป็นแฮตทริกของโลเปสในเกมวันนี้ ทีมเยือนเริ่มฮึดสู้ขึ้นมาบ้างเมื่อทางยูยะนาคาสกะตัวสำรองที่เพิ่งลงมาช่วยในครึ่งหลังจ่ายบอลมาให้กับทางโฮทารุยามากุจิซัดด้วยขวาเต็มข้อทำประตูตีตื้นให้กับทางวิเซลโกเบไล่ตามมาเป็น 1-3 ยังไม่พอแค่นั้นจากความผิดพลาดของเจ้าถิ่นเกิดขึ้นอีกครั้งเมื่อทางชุนตะทานากะส่งบอลคืนหลังไม่ดีแล้วโดนเคียวโกะฟุรุฮาชิฉกบอลมาได้ก่อนจะแตะหลบผู้รักษาประตูและก็ดีดด้วยขวาเข้าประตูไป ภายทีมเยือนนั้นตามหลังห่างกันแค่สกอร์เดียวเป็น 2-3 นาทีที่ 62 เปโตรวิชนั้นดูแล้วเนี่ยทางชนาธิปสงกสินไม่ไหวนะฮะต้องเปลี่ยนออกและก็ส่งโทโมกิทาคามิเนะซึ่งเป็นผู้เล่นเชิงรับลงมาเล่นแทนเพื่อแพ็คแดนกลางให้แน่นยิ่งขึ้น โกเบที่เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือในครึ่งหลังยังทำเกมบุกอย่างต่อเนื่องเมื่อทางไดจูซาซากิรับบอลจากลูกเปิดทางฝั่งขวาแล้วพยายามจะแตะหลบโคจิโร่นากาโนะทว่าไปโดนนายด่านของซัปโปโรนั้นทำฟาวล์ล้มลงไปกองกับพื้นผู้ตัดสินเป่าเป็นจุดโทษทันทีและก็เป็นฟูรุฮาชิสังหารเข้าไปอย่างเยือกเย็นเกมนี้เสมอกันแล้วที่ 3-3 แต่แล้วนะผมก่อนจะจบเกมนะฮะงานนี้นะผมคอนซาก็มาเสียจนได้นะอีกหนึ่งลูกจากทางไดจูซาซากิคนเดิมพาบอลจากริมเส้นด้านขวาเข้ามาถึงกรอบเขตโทษแล้วตบบอลกลับมาตรงเส้นหัวกะโหลกให้กับทางยามากุชิวิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อบอลพุ่งผ่านมือนากาโนะเข้าไปอย่างสวยงามทีมเยือนพลิกขึ้นนำไป 4-3 อย่างน่าเหลือเชื่อ ซึ่งช่วงเวลาที่เหลือนั้นทำอะไรกันไม่ได้เพิ่ม จบเกมซัปโปโรนั้นยังไม่ฟื้นดีทำเกมบุกได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันและก็พ่ายไป 3-4 ทำให้ไร้ชัยชนะในเกมลีกเป็นนัดที่ 4 ติดต่อกันแล้วโอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้น่าเสียดายจริงๆซึ่งจริงแล้วการจบสกอร์ที่ 3-0 หรือว่า 3-1 มันน่าจะจบไปแล้วเพียงแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าด้วยความผิดพลาดและก็ด้วยความประมาทของทางคอนซาเลซัปโปโรหรือเปล่าทำให้เกมนั้นกลายเป็นจากชนะพลิกเป็นแพ้เฉยเลยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมไปสู้กันต่อในนัดครั้งต่อไปถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญและก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้น เพราะไงซะเราก็ยังตามเชียร์ชนาธิปคนนี้อยู่เช่นเดิมครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ไม่รอลงอาญาอดีตนักฟุตบอลไทยลีกติดคุก15 รายคดีล้มบอลในปี 2017 โดยงานนี้ผมทางศาลจำคุกอดีตนักฟุตบอลไทยลีกกับพวกอีก15 รายในคดีล้มบอลล็อกผลการแข่งขันศึกไทยลีกปี 2017 คนละ 1-5 ปีโดยไม่รอลงอาญา โดยวันที่ 18 มีนาคมที่ผ่านมาที่ห้องพิจารณาคดีประวัติศาสตร์ล้มบอลศึกไทยลีกในฤดูกาล 2017 รวมแล้วทั้งหมด 15 คนในความผิดฐานร่วมกันให้หรือขอให้หรือรับว่าจะให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดแก่นักกีฬาอาชีพหรือผู้อื่นเพื่อจูงใจให้นักกีฬาอาชีพกระทำการล้มกีฬา ร่วมกันให้ขอให้หรือว่ารับว่าจะให้ทรัพย์สินที่เป็นประโยชน์อื่นใดแก่ผู้ตัดสินหรือผู้อื่นเพื่อจูงใจให้ผู้ตัดสินทำหน้าที่ตัดสินไม่เป็นตามกฎระเบียบหรือกติกาการแข่งขันหรือทำหน้าที่ตัดสินอย่างไม่ถูกต้องเที่ยงธรรม เป็นผู้ตัดสินเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อทำหน้าที่ตัดสินไม่เป็นไปตามกฎระเบียบกติกาการแข่งขันหรือทำหน้าที่ตัดสินอย่างไม่ถูกต้องเที่ยงธรรมร่วมกันหารือและก็เรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อให้กระทำการล้มกีฬาร่วมกันลักลอบเล่นการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอลพนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต โดยคดีนี้นั้นสืบเนื่องมาจากตำรวจกองปราบปรามได้มองว่ามีการล้มบอลจึงมีการสืบข้อเท็จจริงจนสุดท้ายได้มีการรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งมูลเหตุจูงใจในการกระทำผิดนั้นเกิดจากทางสินพนันที่อาจจะเอาไปเป็นพนันสิ่งที่เกิดขึ้นก็มีกลุ่มทุนนักพนันที่ลงขันกันเพื่อจะไปจ้างนักกีฬาอาชีพล้มบอลและก็ผู้ตัดสินในฐานความผิดตามพรบส่งเสริมกีฬาอาชีพพ.ศ. 2556 โดยกลุ่มนายทุนผู้จ้างกระทำผิดก็เข้าข่ายมาตรา 64 คือผู้ให้หรือรับว่าจ้างจัดให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจให้นักกีฬาอาชีพล้มบอลนั่นเอง ซึ่งนอกจากนี้นายทุนนั้นยังได้จ้างกรรมการให้ตัดสินไม่เป็นไปตามกติกาหรือเที่ยงธรรมตามมาตรา 66 ซึ่งโทษที่จะได้รับนั้นก็คือจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ ขณะที่กรรมการผู้ทำหน้าที่ตัดสินก็มีอัตราโทษสูงสุดนะฮะก็คือมาตรา 64 ฐานผู้ตัดสินใดเรียกรับหรือยอมรับสินจ้างหรือประโยชน์นั้นเพื่อทำหน้าที่ตัดสินไม่เป็นไปตามกติกาหรือไม่ถูกต้องเที่ยงธรรมอัตราโทษจำคุกอยู่ที่ 1-10 ปีหรือปรับตั้งแต่ 300,000 ถึง 600,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเอง ส่วนนักกีฬานะผมจะมีความผิดตามมาตรา 65 คือเป็นผู้เรียกหรือว่ารับหรือยอมรับสินจ้างหรือประโยชน์นั้นเพื่อล้มกีฬาซึ่งอัตราโทษคือจำคุกไม่เกิน 5 ปีเช่นเดียวกันหรือปรับตั้งแต่ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้โดนกันอ่วมอรไทยกันเลยทีเดียวแต่ละคนนั้นที่รับสินบนและคนที่รับเงินมานะฮะและคนที่ว่าจ้างก็โดนกันทั่วหน้ากันเลยทีเดียว15 คน 15 รายนะฮะงานนี้ก็ถือว่าตามระเบียบก็แล้วกันครับผมพูดอะไรมากไม่ได้นะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ เสเหนียวยังไม่ชัวร์นั่งตำแหน่งผู้จัดการทีมโคราชต่อหรือไม่ โดยถือเป็นบุคลากรอีกหนึ่งคนที่ทำผลงานได้ดีนะฮะผนึกกำลังทำทีมร่วมกับทางทีมงานสตาฟโค้ชอย่างโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นได้อย่างลงตัวจุพาทีมรอดโดยไม่ตกชั้นสำเร็จทั้งที่ทีมนั้นเคยอยู่ในพื้นที่อันตรายท้ายตารางมาแล้วไม่รวมถึงการรับนโยบายมาจากทางประธานที่ปรึกษาทีมอย่างเทวันลิตะวัลลภนั่นเอง โดยกันนี้ล่าสุดนะผมมีกระแสข่าวลือมาว่าเสคนนางคนนี้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมสวัสดิ์แคทได้อย่างไร้ที่ติเป็นที่รักของน้องในทีมแต่อาจจะไม่ได้ทำทีมนครราชสีมามาสด้า FC ต่อไปในฤดูกาลหน้าในฐานะผู้จัดการทีมเพราะว่ามีกระแสข่าวมาว่าเสเหนียวคนนี้อาจจะมีภารกิจกับงานด้านอาชีพที่ทหารที่ตนเองเป็นถึงพันเอกอยู่นั่นเองไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องภายในบอร์ดบริหารทีมนครราชสีมาแต่อย่างใดหรอกนะทางนี้ข่าวดังกล่าวนั้นยังไม่แน่นอน ต้องรอดูความชัดเจนกันอีกครั้งเมื่อจบฤดูกาล 2020 นี้นะผมเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเสเหนียวคนนี้ก็ยังไม่ชัวร์นะฮะว่าจะอยู่หรือจะไปหรือจะเปลี่ยนตำแหน่งใหม่อันนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปในช่วงปิดฤดูกาลก่อนก็แล้วกัน และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 20 มีนาคม 2564 โดยชาวบ้าครั่งฟุตบอลไทยครับ